เรายังมีคุณหมออีกหลายท่านนะครับที่เรายังไม่ได้เปิดตัวนะครับทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านทวีสอดส่องได้บอกเราว่าโลกมันไปไกลแล้ว แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านเนี่ยที่จะเข้ามาร่วมนะครับจำนวนมากนะครับต้องบอกเลยว่าคดีน้องแตงโมขอประชาชนมั่นใจได้ว่าผมอาจจะไม่กำหนดเวลาว่าต้องกี่เดือนนะครับแต่เมื่อมีการแจ้งข้อหานะครับกับคนที่กระทำผิดในฐานะที่เป็นเจ้าที่รัฐรวมทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยนะครับ เรายืนยันว่าสมบูรณ์สำนวนเนี่ยต้องสมบูรณ์จริงๆนะครับแม้กระทั่งการย้ายโรงพยาบาลเนี่ยนะครับจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยมาโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยก็ต้องมีผู้รับผิดชอบนะครับว่าใครเป็นผู้สั่งและผิดระเบียบหรือไม่ผิดขั้นตอนหรือไม่นะครับเราทำตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการ พูดง่ายว่านับหนึ่งใหม่ในการสืบสวนสอบสวนในคดีน้องแตงโมนะครับเพียงเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากนะครับตำรวจเป็น ดี เอส ไอ นะครับแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับศาลจังหวัดนนทบุรีจะตัดสินยังไงก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านเลยเราไม่เข้าไปก้าวล่วงและเราก็ไม่ได้ไปมุ่งเรื่องของการแก้คำฟ้องแล้วนะครับแต่เรามาใช้หมากเกมที่สองคือเอาผิดเจ้าที่รัฐแล้วก็ผู้สนับสนุนรวมทั้งพยานต่างๆที่มาเบิกความเท็จนะครับเราสามารถตรวจสอบได้อยู่แล้วว่าอย่างพยานยกตัวอย่างเช่นนะครับบอกว่าอยู่ตรงจุดนี้นะครับพอ จี พี เอส เนี่ยที่คุณระบุเนี่ยมันฟ้องว่า วันนั้น
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนมันต่างกัน